อยากมีอนาคตที่ดีจะต้องทำยังไง มีลูกศิษย์ถามโค้ชขาโค้ชขา หนูรู้สึกกังวลกับความผิดพลาดในอดีต ทำอะไรก็รู้สึกล้มเหลว ไม่ได้ดั่งใจ ใช้ชีวิตประมาทพลาดพลั้งไป แล้วความทรงจำนั้นน่ะก็ยังฝังอยู่ในใจหนู แล้วหนูก็มีความรู้สึกว่าอนาคตหนูต้องไม่ดีแน่ๆเลย โค้ชจะทำยังไงบ้างคะ ผมจะบอกเสมอนะครับว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะ ที่อย่างน้อยๆก็ได้เข้ามาถามโค้ชนะครับว่าชีวิตจะไปต่อยังไงนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับคืออดีตของวันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราทำอะไรวันนี้มันก็ส่งผลถึงอนาคต แปลว่าถ้าเราอยากมีอนาคตที่ดี ขอให้ลืมเรื่องอดีตครับ แต่จงเอาเรื่องอดีตที่เราเคยทำผิดพลาดแล้ว เราจะไม่กลับมาทำซ้ำอีก หรือสิ่งใดที่ทำดีอยู่แล้ว ก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไป อดีตผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้ครับ อย่าไปวิตกกังวลให้อภัยตัวเอง อโหสิตัวเอง คนเรามันมีการผิดพลาดได้ทั้งนั้น ไม่มีใครไม่เคยผิดครับ คนที่ไม่เคยทำผิดก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แปลว่าวันนี้ใครจะว่าเรายังไงก็ช่าง ในอดีตเราอาจจะผิดมากผิดน้อยผิดปานกลาง หรือเรารู้สึกผิดในใจตัวเอง วันนี้ฟังคลิปโค้ชเค้กแล้ว ลบมันซะ วางใจ อโหสิให้กับตัวเอง แล้วบอกกับตัวเองว่าฉันจะไม่ทำอย่างนี้อีก แล้วมานั่งวางแผนครับว่าอนาคตเราอยากจะเป็นอะไร การเงินการงาน ครอบครัวสังคมสิ่งแวดล้อมที่เราอยากเป็น เขียนมันเลยครับ เขียนมันเสร็จแล้วเราก็มานั่งทำปัจจุบันครับ เรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเป็น วางแผนนะครับ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทำทุกวัน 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 แล้วพอเราทำวันนี้ดีที่สุด พอถึงพรุ่งนี้เราก็จะมีอดีตที่ดีเพิ่ม1วัน พอสะสมไป2วัน 1อาทิตย์นะครับ 2 เดือน 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี 2 ปี 3 ปี เราก็จะมีอดีตที่ดีตลอดที่เราระลึกถึงนะครับ อดีตที่ไม่ดีมันก็ผ่านไปแล้วนะครับ แปลว่าพอเราทำอดีตที่ไม่ดีแล้วเปลี่ยนมาเป็นอดีตที่ดีดีดีจากเดือนเป็นปีจากปีเป็นหลายปีเป็น10ปี เราก็จะมีแต่เรื่องดีๆ แล้วเวลาที่เราหมั่นศึกษาหาความรู้คบกัลยาณมิตรนะครับ ดูแลสุขภาพกายใจให้ดีมีความสุขกับปัจจุบันขณะ เราเพียรทำงานของเราตามแผนตามเป้าหมายเราทำทุกวันทำทุกทีทำทุกที่ทุกเวลาหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะได้มีอนาคตที่ดีๆเหมือนกับคนอื่น หรือเหมือนกับที่ตัวเองตั้งใจใครจะว่าเรายังไงก็ช่างนะครับ ถ้าวันนี้เราตัดสินใจที่จะมีอนาคตที่ดีแล้ววางอดีตไว้ อย่า <coughs> ดูถูกตัวเอง <coughs> อย่า เอาอดีตนะครับมาทำให้เราเป็นตัวขัดขวางอนาคตของเรา อนาคตที่ดีเริ่มจากการทำวันนี้ครับ ผมเชื่อทุกๆคนทำได้ครับ